สวัสดีครับผมพบกับแท็กจากเต็นท์รถคุณหญิงอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมขอมาในแบบ formal นิดนึงนะครับเพราะว่าใครที่ติดตามเต็นท์คุณหญิงเนี่ยจะรู้เลยว่าเรากำลังมีอะไรพิเศษพิเศษเข้ามานะครับวันนี้ผมขอมาเฉลยกันเลยดีกว่าว่า เจ้าข้างหลังเนี่ยคืออะไรนะครับก็ก่อนที่จะไปเฉลยกัน ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ขออนุญาตใส่อุปกรณ์หน่อยนะครับผมก็คือถุงมือไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่ผมกำลังจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ย มันใหม่มากแล้วผมก็ไม่อยากให้รอยนิ้วมือนะครับของผมเนี่ย มันไปติดกับตัวรถนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเลย และนี่เลยครับผมเจ้า Taycan โฟร์ เอส คันนี้แล้วมันมีอะไรพิเศษล่ะแท็กถึงต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้เลยนะครับผมไม่ใช่เพราะอะไรตอนนี้นะครับเต็นท์รถคุณหญิงไม่ได้มีแค่รถยนต์มือสองแล้วนะครับรถคันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเป็นรถมือหนึ่งเลยตอนนี้เต็นท์คุณหญิงนะครับได้ขยับขยายนะครับผมจาก การทำรถมือสองมาตลอดตอนนี้ขอเป็นน้องใหม่ในวงการรถมือหนึ่งบ้านและคันแรกที่เข้ามานะตอนนี้นะครับคือเจ้า Taycan โฟร์ เอส และแน่นอนนะครับผมเข้ามาแล้วเรามาทำความรู้จักของมันเลยดีกว่าว่าเจ้า Taycan โฟร์ เอส เนี่ยมีอะไรพิเศษมีอะไรดีและผมขอย้ำเลยนะครับว่ามาถึงเต็นท์คุณหญิงแล้วอะไรไม่สุดเราไม่นำเข้ามาแน่นอน มาเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง performance ของ Taycan โฟร์ เอส คันนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์พูดถึงเรื่องเครื่องยนต์ไม่ได้สิเพราะว่ารถ Taycan นะครับจะเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่เขาก่อนดีกว่าเลยแบตเตอรี่ Taycan โฟร์ เอส คันนี้นะครับได้มีการอัปเกรดมาเป็นตัว Performance Package นะครับผมซึ่งจะมีแบตเตอรี่ขนาด เก้าสิบสาม กิโลวัตต์ hour นะครับผมและเขาเนี่ยสามารถวิ่งได้ทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรเลยต่อหนึ่งชาร์จนะครับก็ทำให้การขับขี่อ่ะผมบอกเลยใช้ชีวิตประจำวันอ่ะวันหนึ่งเราวิ่งไม่ถึง สี่ร้อยหกสิบ หรอกกลับบ้านไปเราชาร์จเราก็สามารถวิ่งต่อได้ทุกๆวันนะครับและแรงม้าของเขาที่ให้เพิ่มขึ้นมานะครับคือ สี่ร้อยเก้าสิบ แรงม้าจากปกติเนี่ย สี่ร้อย กว่าเองอันนี้พุ่งมาถึง สี่ร้อยเก้าสิบ แรงม้าและถ้าเรามี Launch Control นะครับผมถ้าเราใช้ Launch Control ตัวนี้เราสามารถรีดแรงม้าได้เพิ่มขึ้นได้อีกถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้าเลยและถ้าเราเห็นตรงนั้นแล้วนะครับอยากรู้ไหมว่าศูนย์ถึงร้อยคันนี้เท่าไหร่นะครับใน paper ศูนย์ถึงร้อยสำหรับเจ้า Taycan โฟร์ เอส คันนี้นะครับผมสามารถทำได้เพียง สี่ วิเท่านั้นคือคุณนับไปดิหนึ่ง สอง สาม สี่คือไปแล้วนะครับร้อย และถ้าเกิดจะไป สองร้อย ล่ะกี่วิ ภายในประมาณ สิบเอ็ด วิเท่านั้นคุณขับถึง สองร้อย เลยทำให้เจ้า Taycan ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่ามันคือซูเปอร์คาร์คันหนึ่งได้เลยสำหรับ performance เขาอ่ะพูดถึง performance ไปแล้วนะครับ มาพูดถึงเรื่องดีไซน์กันเพิ่มเติมดีกว่า เจ้า Taycan คันนี้นะครับผมจะได้ชุดแต่ง Sport Design Package มาด้วย ซึ่งตรงนี้นะครับเพิ่มตังค์ไปอีกเป็นแสนนะครับ เจ้า Sport Design Package เนี่ยมีอะไร กันชนหน้าตรงนี้นะครับผมจะมีดีไซน์ที่ไม่เหมือนกับตัวธรรมดา จะทำให้ตัวเส้นสายเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้น พร้อมกับ grille ตรงนี้ที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ และไม่พอนะครับ คันนี้ที่ได้ Sport Design มาเนี่ยเขาเลือกเป็นแบบ High Gloss ด้วย หรือว่าจะเป็นแบบดำเงา ไฟหน้าของเจ้า Taycan คันนี้นะครับ ก็ได้อัปเกรดมาใช้เป็นแบบ แอล อี ดี Matrix Headlight และไม่พอนะครับเขาได้เพิ่มสีที่เขาเรียกว่า Glacier Ice Blue ซึ่ง Glacier Ice Blue นะครับก็จะเป็นสีฟ้าข้างในทำให้รถคันนี้เนี่ยเหมาะกับคำว่าไฟฟ้ามากขึ้น และดูเท่มากขึ้นในสายตาคนที่แบบเดินผ่านไปเดินผ่านมานั่นเอง ล้อแม็กของเจ้า Porsche Taycan คันนี้นะครับ จะเป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว และตัวแม็กตัวนี้นะครับเขามีชื่อของเขาด้วย ก็คือ Mission E นะครับ ซึ่ง Mission E เนี่ยการเพิ่มตังค์ที่จะได้ล้อแม็กอันนี้นะครับ เพิ่มตังค์มาประมาณ สองแสน กว่าเกือบ สามแสน บาท แต่ไม่พอนะครับ เพราะว่าถ้าคุณจะเลือกแม็กตัวนี้ คุณต้องไปเพิ่มคาลิปเปอร์เบรกข้างในด้วยนะครับ ซึ่งคาลิปเปอร์เบรกข้างในเนี่ยก็เพิ่มตังค์อีกประมาณแสนกว่า เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ชุดแม็กกับคาลิปเปอร์ในวงนี้นะครับ ประมาณ สี่แสน กว่า และคุณก็จะได้แม็กที่ดูสวยขึ้นกว่าสต็อกมากขึ้น ขนาดแม็กที่จะได้เป็นขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว และตัวคาลิปเปอร์ที่จะได้เป็นสีพิเศษตามเราเลือกนะครับ อย่างคันนี้ที่จะเลือกเป็นสีขาวให้ตรงกับตัวรถ คุณเห็นตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือที่ชาร์จแบตของเรา และที่ชาร์จแบตของเจ้า Taycan เนี่ยจะมีทั้งสองฝั่งเลย ซ้ายและขวา และการเปิดของเขานี้ล้ำมาก แค่แตะปุ๊บ ว้า เป็นไงโธ่ขึ้นมาปุ๊บนะครับ เราก็จะมีที่สายเสียบชาร์จแล้ว ซึ่งฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์แบบ เอ ซี นะครับ ส่วนซ้ายมือเนี่ยจะได้ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี เลย ส่วนเวลาปิดล่ะ ปิดมันยังไง แตะที่เดิมครับ แล้วมันก็จะปิดลงมา โอ้โห คือแบบเขาทำได้เนียนกริบมากๆนะครับอ่ะมาถึงดีไซน์ข้างๆนะครับ Taycan ตัวนี้นะครับจะเป็นรถแบบ สี่ ประตูนะครับ ตัวมือจับประตูนะครับ ก็จะทำรูปแบบมาเดียวกันเหมือนกับตัว Carrera เก้าเก้าสอง ก็คือเป็นประตูที่แบนราบไปกับตัวรถนะครับเนี่ยถ้าเกิดล็อกรถก็จะแบนราบไปเลย และตัวนี้นะครับกุญแจเนี่ยอยู่ในกระเป๋ากางเกงผม แต่ว่าเราแค่สัมผัสมันปุ๊บก็จะเด้งออกมาเลย เป็น fully keyless มาให้ด้วย และข้างๆนี้นะครับ คุณจะเห็นว่าจะได้ trim ที่เป็นแบบสีดำเงาตรงนี้ อันนี้ต้องเพิ่มตังค์นะครับ เพราะว่าถ้า standard ของเขามาเนี่ยเขาจะเป็นแบบโครเมียมจะเป็นสีเงิน มันจะไม่เข้ากับคอนเซปต์ตัวรถนี้ที่อัดออปชันมาเพิ่มขนาดนี้ เขาก็เลยเปลี่ยนเป็น สีดำเงามาให้นะครับผมก็จะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้น และที่ผมบอกนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยได้ sport design มารอบคัน และเป็นแบบ high gloss มันมาเริ่มที่ตัวข้างล่างนี้เลย เพราะว่าสเกิร์ตข้างนะครับผมจะใช้วัสดุที่เป็นแบบสีดำ high gloss เข้ามาทำให้สีสันตัวรถตัวนี้โดดเด่นมากขึ้น และอีกหนึ่งออปชันที่ติ๊กมาด้วยนะครับ คือสติกเกอร์ Taycan โฟร์ เอส ถ้าเอาราคาในไทยนะครับ สติกเกอร์ตัวนี้สองฝั่งมีมูลค่าอยู่ หมื่นสี่พัน บาท ต่อมาข้างหลังนะครับผมอยากโชว์นี่เลยครับผมชุดแต่งเขาที่เป็น Sport Design Package มาเริ่มที่ตัวนี้เลยนะครับ ท้ายของเขาเนี่ยจะมีคิ้วข้างหลังนะครับผมซึ่งออกแบบมาได้สวยมากและใช้วัสดุที่เป็น High Gloss หรือว่าสีดำเงานะครับ ก็จะตัดกับข้างบนนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยโดดเด่นมากขึ้น และที่หายไปเลยนะครับที่สังเกตได้นะครับคือท่อไอเสีย รถไฟฟ้าไม่มีท่อไอเสียอีกต่อไปแล้วนะครับ ดีไซน์ Taycan โฟร์ เอส เนี่ยต้องบอกกันเลยนะครับผมว่าเขามีลักษณะเดียวกันกับ Carrera เลย เพราะว่านี่นะครับผมโทนดีไซน์นี้เขาตัวตัวรถข้างหลังเนี่ยเขาจะลาดลงมานะครับผมแล้วจะมาอ้วนๆข้างหลัง และมาพร้อมกับไฟที่เป็น แอล อี ดี bar แบบตั้งแต่สุดนู่นยันมาตรงนี้เลย ไฟที่เหมือนที่ผมบอกไปว่าเหมือนโรโบคอปนั่นเองนะครับผมก็จะทำให้ Taycan ตัวนี้เนี่ยมองข้างหลังเนี่ยคล้ายๆกับรุ่นพี่ของเขาหรือว่าเจ้า Carrera ได้เลย แล้วเวลาเปิดฝาท้ายของรถคันนี้เนี่ยก็เท่อีกไม่เบานะครับ เพราะว่า Carrera เนี่ยเปิดฝาท้ายขึ้นมาเราใส่ของไม่ได้ แต่ Taycan สามารถทำได้ แค่กดปุ่มนี้ ขึ้นมาเลย โอ้โห เป็นไงครับ เจ๋งจริงนะครับ และการใส่ของของ Taycan คันนี้นะครับ สามารถใส่ กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้ประมาณ สอง อัน ถือว่าเยอะแล้วนะครับผมสำหรับรถที่มีแบตเตอรี่ใหญ่ขนาดนี้ และยังสามารถใส่ของเพิ่มเติมได้อีกเยอะแยะเลยทำมาได้ดีมากนะครับ และตัวรถคันนี้นะครับก็มีสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งสายชาร์จตัวนี้เนี่ยเราสามารถเสียบไฟบ้านได้เลยนะครับ จากที่เรามีที่เก็บสัมภาระข้างหลังแล้วนะครับ Taycan โฟร์ เอส เนี่ยยังจะมีพื้นที่เก็บของข้างหน้าได้อีกด้วย เพราะว่าเขาจะไม่มีเครื่องยนต์ แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะอยู่ใต้ท้องรถหมดเลยนะครับผม และการเปิดฝาหน้าของ Taycan โฟร์ เอส คันนี้นี่สุดยอดมากนะครับ มือของเราลูบปื๊ด อ๋อเป็นไงครับ เปิดเลย อ่ะโอเค อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในการเก็บของเนี่ยต้องบอกกันเลยว่าไม่ได้เยอะนะครับผมก็จะเก็บของได้เล็กๆน้อยๆเผื่อไปช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้ก็สามารถใส่ตรงนี้ได้ และของอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะอยู่ข้างหน้าเหมือนรถคันอื่นๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวบล็อก safety นะครับผมตัวสามเหลี่ยมอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ในนี้หมดเลย และเวลาปิดนะครับ ก็เหมือน Porsche ทุกรุ่น ปิดลงมาและกดลงไป โอเค ก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะ ปกติผมก็จะเข้าไปเลยนะ แต่มันจะมีความพิเศษสำหรับรถคันนี้ เพราะว่ารถคันนี้ออปชันแน่นมากครับ มาอยู่ที่เต็นท์คุณหญิงผมต้องจัดเต็มจริง มาเริ่มที่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ มือจับเนี่ยตรงนี้ปกติแล้วของเขาเนี่ยจะเป็นออกแนวสีเงินเงินนะครับผม แต่อันนี้เพิ่มเติมนะครับผมใส่สีขาวเข้ามาให้มันสอดคล้องกับตัวสีรถข้างนอก และไม่พอนะครับ trim ข้างในเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้างประตูนะครับพวงมาลัยจะเป็น matte carbon หรือว่าจะเป็นคาร์บอนแบบด้าน อันนี้ก็เพิ่มตังเข้ามาอีกเยอะเลย และนี่ครับผมไม่ชัวร์ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวถ่าย insert เข้าไป จะมีโลโก้ไฟที่เป็น Porsche อยู่ข้างล่างด้วย ก็จะทำให้รถคันนี้เนี่ย แค่ก่อนเข้าไปอ่ะก็จะเห็นแล้วว่าออปชันนี้จัดมาแน่นซะเหลือเกินนะครับโอเคเข้ามาข้างในเจ้า Taycan โฟร์ เอส คันนี้แล้วนะครับผมอย่างแรกที่อยากจะบอกเลยก็คือ ภายในนะครับได้สีเป็นสี two-tone นะครับระหว่างดำแดงตัวนี้เพิ่มตังค์นะครับประมาณ สองแสน กว่าบาท คันนี้ก็จัดมาให้เต็มและยังแดงไม่พอนะครับผมตัวนาฬิกา Sport Chrono ที่ให้มาพร้อมกับข้างในที่เป็นสีแดงมาด้วย สวยงามมากนะครับสำหรับในรถคันนี้และข้างนอกยิ่งเป็นสีขาวเนี่ยทำให้ข้างในเนี่ยยิ่งโดดเด่นเข้าไปใหญ่อีก และอย่างที่ผมบอก trim เมื่อกี้ที่ผมบอกก่อนเข้ามาในรถนะครับก็คือจะมีเป็น matte carbon finish แล้วก็สีขาวมาอีกด้วย ลงตัวมากๆนะครับอ่ะต่อมาที่เบาะของเรานะครับเป็นสีแดงแล้วยังได้เป็นเบาะแบบ sport seat นะครับผมเป็นเบาะ sport seat แบบ สิบแปด way อีกด้วยต่างหาก อันนี้ก็คือจะเป็นเบาะที่สามารถติ๊กได้แพงที่สุดของเขาแล้ว อันนี้ก็จัดเต็มมาให้เลยนะครับผมแล้วก็มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆอันนี้บวกเพิ่มไปอีกหมื่นบาทนะครับผมมีตัวถังดับเพลิงเข้ามาอยู่ในรถเผื่อในการใช้งานอีกด้วยอ่ะต่อมานะครับผมเรามาดูที่หน้าจอ Entertainment ของรถคันนี้ดีกว่านะครับและจะให้ สังเกตความพิเศษของเขา เพราะว่ารถคันนี้ได้มีออปชัน Passenger Display หรือว่าหน้าจอที่ สี่ มาให้ด้วยนะครับ เท่ากับรถคันนี้เนี่ยจะมีหน้าจอทั้งหมด สี่ อันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนนั่ง ฝั่งตรงกลาง ฝั่งเรือนไมล์แล้วก็ที่ควบคุมแอร์ ตรงนี้จะมีทั้งหมด สี่ จอให้เลือกเลย ก็คือเป็นอะไรที่ผมมองว่าเป็น game changer ของรถเลยนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยรถคนเราเนี่ยจะมีเต็มที่ก็อ่ะจอเรือนไมล์จอตรงกลางนะครับผมอาจจะมีจอแอร์มาให้ด้วย แต่ไม่ค่อยมีรุ่นไหนนะครับ แล้วเท่าที่ผมเคยเจอเนี่ย ถ้าไม่ใช่ Rolls Royce ก็จะไม่มีจอตรงนี้มาให้ อันนี้ให้มาแล้วก็ถือว่าคุ้มค่าจริงๆต่อการที่ใครจะได้ซื้อเจ้า Porsche Taycan คนนี้ออกไปอ่ะมาเริ่มแบบที่จอเลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าซอฟต์แวร์ตัวจอของ Taycan เนี่ยจะไม่เหมือนกับ Cayenne Panamera หรือว่า Carrera ที่ผมรีวิวไปนะครับผมหน้าตาจะคล้ายคลึงกัน แต่ไม่เหมือนแต่โดยส่วนตัวผมนะ มันใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับผม อันนี้แน่นอนนะครับเป็นปุ่มบ้านก็คือปุ่ม home ของเรา หน้า home ของเราเนี่ยจะมี สอง หน้านะครับที่สังเกตดูข้างล่างเนี่ยจะมี สอง ขีด อันนี้คือหน้า home ที่ หนึ่ง และอันนี้คือหน้า home ที่ สอง นะครับผม ซึ่งหน้า home ตัวนี้เนี่ยที่คุณเห็น สาม ช่องนี้นะครับสามารถ customize ได้นะครับโดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับผมเพื่อ customize Home Screen ว่าจะเอา Home Screen ตัว สาม ตัวนี้เป็นอะไรนะครับผมก็เลือกจากฝั่งซ้ายแล้วก็ลากเข้าไปได้เลยนะครับผมถ้าเกิดเอาตรงนี้จะเป็น Charging อะไรก็เนี่ยอย่างเงี้ยลากเข้าไปได้เลยนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับผมหน้าจอตรงนี้ก็จะเป็น Home Shortcut ของเรา ตอนนี้นะครับผมผมเอา Shortcut เป็น Ambient Lighting เพราะว่าต้องบอกก่อนว่ารถ Taycan คันนี้นะครับมีออปชัน Ambient Lighting มาให้ก็จะสามารถเปลี่ยนสีตามตรงนี้ได้เลย อะไรที่มันพิเศษที่ทำไมทำทำให้ผมต้องพูด เพราะว่าปกติแล้วคุณไปดูได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Carrera Panamera Cayenne จะไม่ค่อยมีรถที่มี Ambient Lighting เหมือน Taycan คันนี้ที่ยัดมาให้ด้วยนะครับ ส่วน Home หน้าที่ สอง นะครับผมอันนี้ก็จะมีปุ่ม shortcut อันอื่น ไม่ว่าจะเป็น Navigator Media Telephone นะครับ Setting นะครับ อันนี้ก็จะใช้งานเหมือนกับรถคันอื่น ๆ เลยนะครับ และลงมาตรงนี้เป็นรูปรถอ่ารูปรถนั้นนี้นะครับผมก็เหมือนกับรถคันอื่นๆนะครับที่ผมเคยรีวิวไปก็จะมีโหมดการขับขี่นะครับนี่ตัว driving mode ก็สามารถเลือกได้นะครับผมว่าจะเอาเป็นโหมดอะไรนี่ก็ขึ้นมามีเลือกทั้งหมด ห้า โหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น range นะครับ normal sport sport plus และ individual range คืออะไร range ก็เหมือน eco mode นะครับผมเวลาเราเรากดเข้า range ปุ๊บนะครับเขาจะบังคับเลยขออนุญาตอุ๊ย ขออนุญาตนิดหนึ่งอ่ะกดเข้า range ปุ๊บนะครับเขาจะบังคับเลยว่าเราจะไม่สามารถขับได้เกิน ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะว่ามันเป็นโหมด Eco ของเขานะครับผมก็จะประหยัดพลังงานมากขึ้นทำให้แบตเตอรี่เราเนี่ยขับได้เยอะมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ที่เหลือก็เป็นโหมดตามปกติที่เราใช้งานเลย ต่อมานะครับผมก็เกี่ยวกับตัวโช้คนะครับ โช้คก็จะเหมือนรถคันอื่นๆ สามารถปรับแข็งอ่อนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น normal sport และ sport plus อันต่อมานะครับผมโดยที่ว่ารถคันนี้นะครับเป็นโช้คถุงลม ก็ยังสามารถเลื่อนระดับความสูงของตัวรถได้นะครับ ว่าจะเอากี่ระดับทั้งหมดของรถคันนี้เลือกได้ สี่ ระดับนะครับ มีต่ำสุด ต่ำรองลงมา มีปานกลางแล้วก็ยกหน้านะครับ ต่อมานะครับมีนี่ครับ Electric Sport Sound มาให้ด้วย ก็คือเป็นเสียงนะครับผมเป็นเสียงเหมือนเสียงเครื่องยนต์ คือเขามาทำแบบ ปกติแล้วเนี่ยเสียงแบตเตอรี่มันจะไม่มีเสียงอะไรเลยมันจะเงียบเลย แล้วการที่ adapt ลงมาเนี่ยครับปกติแล้วเราขับเครื่องยนต์จะมีเสียงเครื่อง ตัวนี้เขาก็เลยใส่เสียงสังเคราะห์มาให้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะมีโหมด Assistant นะครับ รถคันนี้มี Lane Keep ให้ มี Lane Change ให้นะครับ มี Park Assist ให้ กดเข้าไปนี่นะครับ ก็จะเห็นตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ บวกกับเซ็นเซอร์รอบคันมาให้เลย ก็ถือว่าจัดเต็มให้สำหรับรถคันนี้นะครับ นี่แล้วกล้องเราก็สามารถเปลี่ยนวิวได้ด้วยว่าเราจะวิวตรงไหนนะครับผมข้างข้างหน้าข้างหลังทำได้หมดเลยอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นทริปอันนี้ไม่มีอะไรบ่งบอกว่ารถคันนี้ขับไปแล้วเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผม อ่ะอย่างรถคันนี้นะครับขับมาทั้งหมด ยี่สิบสอง กิโล เป็นรถใหม่เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Comfort นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเรื่องเบาะเรื่อง Ambient Light เราก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้เลยอ่ะอันนี้จะเป็นจอของเรา และที่บอกนะครับจอ Passenger ก็มีด้วยในการใช้งานจอ Passenger เนี่ยก็เหมือนใช้งานจอตรงกลางเลย แต่ว่าคนนั่งเนี่ยไม่ต้องเอื้อมกดเข้ามาเราเล่นจากตรงนั้นได้เลย อันนี้คือเท่จริงๆแอร์ของเรานะครับครึ่งจอบนเนี่ยจะเป็นแอร์ของเราก็แอร์ก็ทั่วไปเลยเป็น Dual Climate Control นะครับผมแต่เพิ่มเติมคือรถคันนี้นะครับมีเบาะเย็นและเบาะอุ่นมาให้ อันนี้เพิ่มตังค์นะครับผมเบาะเย็นบวกเบาะอุ่นนะครับถ้าเกิดเป็นเงินไทยคิดแล้วก็เกือบแสนบาทเลยสำหรับออปชันนั้นนี้ และถ้าเกิดสังเกตให้ดีนะครับ เจ้าช่องลมแอร์ตอนนี้ มันไม่มีที่ปรับ แล้วมันปรับเปลี่ยนยังไง ก่อนที่ผมจะมารีวิวเนี่ย ผมเล่นอยู่ในรถคันนี้ผมหานานมากว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เรากดที่เมนูนะครับ และมันจะอยู่หน้าจอตรงนี้ มันจะกลายเป็นเหมือน Panamera แล้วครับ ก็คือเราต้องมาปรับนะครับองศาจากในนี้เอง ซึ่งถ้าใจผมนะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้ลำบากนะครับ ก็ตอนแรกผมคิดว่าคาเรอ่า Cayenne ที่เขาออกมาไม่ได้ใช้เหมือน Panamera แล้ว จะไม่ใช้กันอีกต่อไปแล้ว แต่ใน Taycan ทุกรุ่นนะครับผมจะใช้แบบนี้หมดเลยเนี่ยองศาเราก็ต้องมานั่งปรับเองแล้ว หรือว่าจะเป็นแบบโฟกัสก็สามารถเลือกได้ ก็อาจจะใช้งานยากนิดนึงนะครับ มาต่อที่หน้าจอที่ สี่ ของเราก่อนเลยนะครับผมก็คือหน้าจอเรือนไมล์นั่นเอง ซึ่งหน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้นะครับผมก็ออกแบบได้สวยมากเลยนะครับ เพราะว่าลองไปดูเลยไม่มีไม่มีเจ้าไหนได้ออกแบบเรือนไมล์ได้แบบโดดเด่นได้ขนาดนี้แล้วนะครับสำหรับ Taycan และปุ่มอื่นๆนะครับผมที่เคยอยู่ตรงกลางคอนโซลของ Porsche เนี่ยได้ย้ายมาอยู่บนหน้าจอนี้แล้วนะครับ ไม่ว่าฝั่งซ้ายมือสุดเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับพวกไฟหน้านะครับที่สามารถกด auto ได้อะไรได้จะอยู่บนตรงนี้หมดเลย และเป็นการ touch หมดเลยนะครับผมอย่างขวามือสุดเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเกี่ยวกับ traction control นะครับผมเปิดปิด traction หรือว่าตัวโช้คที่สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องไปปรับจอกลางก็ได้ ตัวนี้นะครับผมเอาไว้เพิ่มลดความสูงของตัวรถก็อยู่ตรงนี้หมดเลย คือปุ่มที่เคยอยู่ตรงกลางเนี่ยย้ายมาอยู่หน้าจอนี้หมดแล้ว ส่วนหน้าจอเรือนไมล์ของเขาเนี่ยก็จะใช้หน้าจอที่เป็นแบบ fully digital นะครับ เป็นแบบ สาม วงกลม ซึ่ง สาม วงกลมนี้เนี่ยก็จะอยู่ในพวก Cayman Boxster นะครับ แต่อยู่ในนี้ปุ๊บเนี่ยสามวงกลมนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะแสดงอะไรบ้าง อย่างวงกลมแรกซ้ายมือสุดนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะแสดงอะไร ไม่ว่าจะเป็น assistance system นะครับ หรือว่าเกี่ยวกับความเร็วนะครับ แล้วดูความเร็วสูงสุดของเลขไมล์นี้เนี่ยตัวเข็มนะครับ มันสามารถไปถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย อย่างที่สองนะครับคือ traffic sign บ้านเราก็คงไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ผมยังไม่ได้เหมือนเมืองนอกเขามี G-force นะครับ ดูวัดแรง G ได้ หรือว่าดูว่ารถคันนี้เนี่ยขับเคลื่อน พลังขับการขับเคลื่อนเนี่ยมันอยู่ที่ล้อหน้าหรือล้อหลังกี่เปอร์เซ็นต์บ้าง เพราะว่าต้องบอกเลยว่าตัว Taycan เนี่ยนะครับสำหรับ โฟร์ เอส คันนี้จะเป็นขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อมาให้ ส่วนมาตรงกลางตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวไมล์ดิจิตอลตอนนี้เราวิ่งเท่าไหร่อะไรยังไงมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ บวกกับเราสามารถเลือกได้ด้วยว่าเราจะเอาอะไรอยู่หน้าจอกลางไม่ไม่ว่าจะเป็น map อะไรพวกนี้ก็เอาขึ้นมาได้ หรือว่ารถคันนี้นะครับก็จะมี option เพิ่มเติมก็คือ Night View Assist นะครับ Night View Assist นะครับสามารถใช้ได้นะตอนคืนถ้าเราขับไปที่มืดๆนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็จะมีกล้องอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างหน้านะครับ โชว์ขึ้นมานะครับเป็นกล้องเหมือนอารมณ์อินฟราเรดเป็นแบบ Night Vision ให้เราเห็น พื้นที่ที่เรากำลังจะไปเนี่ยว่ามันมีสิ่งกีดขวางที่เรามองไม่เห็นอีกด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ เป็น option ที่ติ๊กเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วโหมดสุดท้ายนะครับคือโหมด Reduce นะครับผมก็คือโหมดที่มีแค่ตัวกิโลความเร็วอยู่ตรงกลางแค่อันเดียวเลย อันนี้ก็เจ๋งดีนะครับสำหรับรถ Porsche คันนี้ ต่อมาก็มาดูที่วงกลมขวาสุดนะครับ ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ดู Trip A ดูอะไรพวกนี้ได้นะครับ ดู Sport Chrono Media ได้หมดเลยนะครับผมหรือว่าจะเลือกดู info ต่างๆสำหรับตัวรถคันนี้ก็สามารถดูได้นะครับ ก็ถือว่าครบครันเลยในหน้าจอตัวเรือนไมล์คันนี้ พวงมาลัยของเรานะครับ พวงมาลัยตามสไตล์ Porsche ก็ทำออกมาในรูปแบบทรงสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ และได้ trim ที่เป็นแบบ matte carbon ยิ่งดูเท่เข้าไปใหญ่อีกเลยนะครับ และก็ไม่พอนะครับ เขาก็ยังมีตัว Drive Mode อยู่ข้างๆนี้เหมือนกับรถคันอื่นๆ ที่มี Sport Chrono มาให้ แต่ Drive Mode ตัวนี้นะครับผมถ้าสังเกตดีๆ ตัวปุ่ม Sport Response หรือว่าปุ่มโกงผมอะหายไปแล้ว เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ คือเครื่องยนต์เนี่ยนะครับผมมันจะต้องมีปุ่มโกง เพราะว่าเครื่องยนต์เขาจะมีความ lag ของเครื่องเวลาเราเหยียบเนี่ยมันจะต้องรอรอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่สำหรับรถไฟฟ้าแล้วมันไม่มี มันมีแค่ สอง เกียร์สำหรับรถนี้มีแค่ สอง เกียร์ คือเราเหยียบปุ๊บมันพุ่งมาเลย มันก็เลยไม่ต้องมีตัว Sport Response เข้ามาช่วยเหลือนั่นเองนะครับ ส่วนปุ่มอื่นๆนะครับก็จะเหมือน Carrera Panamera ทุกคันเลยจะเป็น Multi Function นะครับ และตัวพวงมาลัยเองก็สามารถปรับแบบไฟฟ้านะครับผมได้ สี่ ทิศทางไม่ว่าจะเป็นขึ้นลงดึงเข้าดึงออกจะเป็นไฟฟ้าหมดเลย ต้องขออนุญาตต้องขออภัยเลยจริงๆว่าตรงนี้อาจจะดูในกล้องแล้วดูระยิบระยับอาจจะปวดตานิดนึงเพราะว่ารถคันนี้นะครับผมตอนเอาเข้ามาผมนี่รีบห่อฟิล์มให้เลยนะครับ เพื่อจะได้เวลาเนี่ยมีคน มาดูหรืออะไรอย่างนี้นะครับ จะได้ไม่มีร่องรอยให้มันเลอะตัวเบาะหรือว่าให้ตัวเบาะมีร่องรอยขูดขีดนะครับ ก็เลย wrap ฟิล์มให้เลย ก็ถ้าเกิดมันวิ้งวับอยู่ในในหน้าจอคุณต้องขออภัยด้วยอ่ะเรามาเริ่มรีวิวข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังนี้ก็จะได้เบาะที่เป็นสี two-tone เหมือนกันนะครับ จะเป็นดำแดงเหมือนกันเลย และได้ belt แดงมาอีกต่างหากด้วยอ่ะขออนุญาตปิดประตูเข้ามาปุ๊บนะครับ ข้างๆ trim ก็จะเหมือนข้างหน้าเลยสรีระของผมนะครับ ถ้าเป็นคนไทยผมมองว่าไม่มีปัญหาในการใช้ชีวิตแบบใช้งาน สี่ คนเลย ถ้าเป็นคนที่ห้าเนี่ยอาจจะรู้สึกอึดอัดแล้ว เพราะว่าเบาะเนี่ยตรงกลางเนี่ยเขามีร่องนิดเดียวให้นั่งนะครับผมก็เอาเป็นว่าถ้ารถคันนี้ซื้อไปนะครับ สี่ คนกำลังดีเลย ส่วนหัวนะครับก็เหลือไม่เยอะมาก แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับ ถ้าเป็นคนไทยไม่ซีเรียสเลย เพราะว่าผมสูง ร้อยเจ็ดสิบ กว่า ผมน้ำหนัก เก้าสิบ ผมนั่งข้างหลังแบบสบายๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตรงช่องหัวนะครับ ตรงเท้านะครับ ตรงเข่าเนี่ยเหลืออีกเพียบเลย ก็ทำให้ Taycan อันนี้สามารถใช้ชีวิตแบบ สี่ คนได้แบบสบายๆเลย ส่วนออปชันอย่างอื่นข้างหลังที่จัดมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้นะครับผม ก็คือตัว Rear Climate Control นะครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่สามารถปรับอุณหภูมิอิสระข้างหน้าแล้ว ยังสามารถปรับอุณหภูมิอิสระข้างหลังด้วย และไอตัวช่องลมเนี่ยยังเป็นเหมือนข้างหน้าอีก ก็คือต้องใช้ระบบ หน้าจอนะครับผมถึงจะสามารถบังคับทิศทางของลมข้างหลังนี้ได้ ส่วนที่เหลือนะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีความพิเศษก็คือหลังคาแก้วของเจ้า Taycan คันนี้จะเป็นหลังคาแก้วแบบ Fixed Panoramic Glass Roof ก็จะทำให้หลังคาแก้วตัวนี้จะเป็นแก้วแบบเต็มบานที่ไม่สามารถเปิดได้นะ แต่เป็นเต็มบานเลย คือไม่มีตัวเสากลางที่มาคั่นนะครับ และจะทำให้มันแบบแบบคือรถอ่ะหลาย ๆ คนมองว่ามันเป็นรถเล็กนะครับ มีตรงนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยรถนี้ดูกว้างขวางขึ้นมาทันทีเลย โอเคผมก็เกือบลืมบอกอีกหนึ่งออปชันไปเลยนะครับ แล้วเป็นออปชันที่ใหญ่โตเพราะว่าราคาก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ก็คือรถคันนี้เนี่ยมีระบบ rear axle steering ด้วยนะครับ ก็คือเป็นการ เลี้ยวที่สามารถเลี้ยวปุ๊บพร้อมกันได้ สี่ ล้อเลย คือการเลี้ยว สี่ ล้อเนี่ยข้อดีมันคืออะไร เวลาเรา U-turn นะครับผมหรือว่าเราต้องการใช้พื้นที่ที่แบบเล็กน้อย เวลาเราจอดหรืออะไรอย่างเงี้ย เวลาเราหักพวงมาลัยนะครับ ปกติแล้วองศาถ้าไม่มี rear axle เนี่ยมันจะ องศาของเขาเนี่ยจะกว้างขึ้น เวลา U-turn ก็ต้อง U-turn กว้างขึ้น แต่เวลามี rear axle เข้ามาแล้วนะครับผมมุมในการกลับรถหรือว่ามุมในการเลี้ยวเนี่ยจะแคบลง ก็สามารถทำให้การขับขี่เนี่ยมันง่ายต่อการใช้งานมากขึ้นและไม่พอนะครับ ถ้าคุณใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยเจ้าตัว rear axle เนี่ยก็จะช่วยคุณได้เยอะเลยนะครับในการ คุม balance ของตัวรถให้ดีมากขึ้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเจ้า Taycan โฟร์ เอส คันนี้เป็นไงบ้างครับ ออปชันนี้จัดแน่นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าใครที่อยากรู้เกี่ยวกับข้อมูลเรื่องออปชันรถคันนี้เพิ่มเติมก็ทักกันมาได้เลยนะครับผมส่วนรถคันนี้นะครับเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ อันนี้ต้องย้ำเลยนะว่าเป็นรถใหม่ป้ายแดง เพราะว่านี่คือจุดกำเนิดของคุณหญิง Auto Import ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เต็นท์รถคุณหญิงนะครับได้จะเริ่ม เล่นรถนำเข้ามาแล้วนะครับผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวน้องใหม่ด้วยแล้วกัน แล้วใครที่อยากได้รถคันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลย เพราะว่าผมขายในราคาที่ตรงตามคอนเซปต์เต็นท์คุณหญิงเหมือนเดิมนะครับ ไม่แพง คันนี้ผมเสนอขายอยู่แค่แปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้น ถ้าคุณไป config รถคันนี้นะครับสำหรับ การ config ในรถศูนย์ไทยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านกว่าบาทได้เลย save เงินไปเยอะแล้วไม่พอนะครับ ถ้าคุณอยากได้สเปคอย่างนี้นะครับ แน่น ๆ อย่างนี้ ถ้าคุณสั่งที่ศูนย์นะครับ คุณยังจะต้องรออีกไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ปีเลยกว่าจะได้รถ แต่ถ้าคุณไม่อยากรอนะครับ มาซื้อที่นี่ได้รับรถไปทันทีเลย ในราคาแค่แปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท ก็สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ที่คุณอยากจะสอบถามก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตามช่องทางที่ผมแปะไว้ให้นะครับผมแล้วสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวอีกทีนึงนะครับสำหรับคุณหญิงออโต้อิมพอร์ตด้วยนะครับผมโอเค ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะต้องเร่ง volume สู้กับเสียงฝนที่ตกลงมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ โอ้เย้